โรงเรียนบ้านคูขาดสถิตอุปถัมภ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านคูขาดสถิตอุปถัมภ์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโคกสง่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น บริหารงานโดย นายอนุชิตอุปแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางธัญญารัตน์จงกลรัตน์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ภายใต้การสนับสนุนและกำกับติดตามโดย ดอกเตอร์พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ดังนี้ ระดับปฐมวัย จำนวน สาม ห้องเรียน นักเรียนจำนวน ห้าสิบหก คน ระดับประถมศึกษา จำนวน หก ห้องเรียน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ห้า ห้องเรียน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน รวมทั้งสิ้น สิบสี่ ห้องเรียน นักเรียนรวมทั้งสิ้น จำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบ คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านคูขาดสถิตอุปถัมภ์ บริหารจัดการศึกษาได้มาตรฐานการศึกษา เป็นต้นแบบโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ยกระดับการมีส่วนร่วมทางการศึกษา น้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง จะประสบการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน เหมาะสมกับวัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อันพึงประสงค์ ค่านิยม เหมาะสมตามวัย สอง สรรหาและพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา มีเพียงพอและเหมาะสมกับมาตรฐานตำแหน่ง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้เชี่ยวชาญสู่ครูมืออาชีพ สาม ประสานสัมพันธ์สร้างความเข้มแข็ง และยกระดับการมีส่วนร่วมทางการศึกษาของผู้ปกครอง ครอบครัว ชุมชน ภาคีเครือข่ายทางการศึกษา มีความต่อเนื่องเข้มแข็ง ตามแนวทางโรงเรียนคุ้มครองเด็ก สี่ บริหารจัดการศึกษามีคุณภาพ ได้มาตรฐานสอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ห้า จัดหาและพัฒนาปัจจัยเทคโนโลยี ทรัพยากรทางการศึกษา มีเพียงพอและมีคุณภาพได้มาตรฐาน หก น้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณภาพ เก่ง ดี มีสุข สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพียงพอตามมาตรฐานวิชาชีพ สาม ผู้ปกครอง คณะกรรมการ และภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สี่ โรงเรียนบริหารจัดการการศึกษาได้มาตรฐาน ห้า โรงเรียนมีปัจจัยทรัพยากรทางการศึกษาเพียงพอได้มาตรฐาน หก โรงเรียนน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต เอกลักษณ์ เป็นโรงเรียนคุ้มครองเด็ก อัตลักษณ์ มีสิทธิได้รับการคุ้มครอง แนวทางในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลสาม ใช้แนวทางการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะสมอง Executive Function อี เอฟ บูรณาการการสอนสลับภาษา Code Switching การพัฒนาทักษะสมอง Executive Function เป็นทักษะที่มีความสำคัญ ถ้าพัฒนาได้ดีเต็มศักยภาพ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่คิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้เป็น แก้ปัญหาเป็น อยู่กับคนอื่นเป็น และหาความสุขเป็น จึงจะนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งในการเรียน การทำงานอาชีพ และการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เมื่อเด็กได้รับโอกาสพัฒนา อี เอฟ ทั้งตัวเด็กเองและสังคมจะได้รับประโยชน์ เพราะจะช่วยสร้างพฤติกรรมเชิงบวก และช่วยในการตัดสินใจในทางที่สร้างสรรค์ต่อตัวเองและคนอื่นๆ หากเด็กมีทักษะ อี เอฟ เขาจะมีความสามารถในการคิด การรู้สึก และการจัดการตนเองที่ดี โดยมีการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา และพัฒนาครูปฐมวัยทุกคนให้มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะสมอง Executive Function ได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงการบูรณาการการสอนสลับภาษา Code Switching ในนักเรียนระดับปฐมวัย เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนระดับปฐมวัย ให้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน มีความกล้าในการสื่อสาร และเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษระดับชั้นที่สูงขึ้นไป การจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ใช้แนวทางสอนคิดตามแนวทาง Thinking School ทักษะการคิดมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการศึกษายุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างรวดเร็ว การใช้ชีวิตประจำวันของเราจึงต้องรู้จักแยกแยะ วิเคราะห์ ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ครูผู้สอนจึงต้องมีการออกแบบการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการคิดในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ รู้จักการคิดวิเคราะห์ และคิดในเชิงสร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านคูขาสถิตอุปถัมภ์ ตระหนักและเน้นความสำคัญในการปฏิรูปการเรียนรู้ในระดับห้องเรียนและสถานศึกษา ให้ประสบความสำเร็จ จึงนำแนวคิดและวิธีการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย มาปรับใช้กับบริบทของตนเอง โดยได้ปรับวิธีเรียนวิธีสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการ Thinking School ของครูระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ทั้งโรงเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยได้มีการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนให้มีความรู้ความเข้าใจ นำความรู้และประสบการณ์มาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม เพื่อการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากการมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนด้านการเรียนรู้แล้ว โรงเรียนบ้านคูขาสถิตอุปถัมภ์ยังดำเนินโครงการ โรงเรียนคุ้มครองเด็ก โดยการสนับสนุนของมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรในโรงเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ ในการสร้างระบบความปลอดภัยในโรงเรียน มีส่วนร่วมในการปกป้อง คุ้มครอง ช่วยเหลือ สอดส่องดูแล และเฝ้าระวังเด็กให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆในโรงเรียน ทั้งในด้านตัวบุคคล และสิ่งแวดล้อมทางกายภาพในโรงเรียน ร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ชุมชน และผู้ปกครองในการร่วมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคน เน้นการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความปลอดภัยและพัฒนานักเรียนในทุกด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา และด้านครอบครัว โดยพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจในการสร้างระบบความปลอดภัยในโรงเรียน ในทั้งสามด้าน คือ ด้านการดูแลและคุ้มครองเด็ก ด้านการป้องกันและเฝ้าระวัง ด้านการส่งเสริมและพัฒนา ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านคูขาสถิตอุปถัมภ์ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเครือข่ายโรงเรียนคุ้มครองเด็ก และหน่วยงานอื่นๆที่สนใจ โรงเรียนบ้านคูขาสถิตอุปถัมภ์ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสต้อนรับทุกท่านอีกครั้งในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณค่ะ